ประภากรชัยนาครับ วันนี้ อ่าเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นของสตีเบลเอลทรอน รุ่น ดับเบิลยู เอส สี่ห้า อี สอง มานำเสนอนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหม้อทองแดงนะครับ ลูกค้า ตัวนี้ลดการเกิดตะกอนในหม้อต้ม แล้วก็ลดการเกิดคราบหินปูนกัดกร่อนเส้นฮีเตอร์ทำความร้อนได้ดีกว่านะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นสองระบบในหนึ่งเครื่องเป็นดิจิตอลอัตโนมัติสองระบบก็คือมีระบบตัดไฟและระบบกันดูดในตัว ครับผมแล้วตัวนี้มีแรงดันในตัวเครื่องได้เองก็คือ อ่าน้ำประปาไม่แรง น้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำบาดาลสามารถใช้งานได้ น้ำ ประปาไม่แรงนี่สามารถใช้งานได้ภายใต้แรงดันน้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาร์นะครับ แล้วตัวนี้ทนแรงอัดได้สูงถึง ห้า บาร์นะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ในกล่องให้ก็คือจะเป็นชุดราวจะเป็นโครเมียมอย่างดีนะครับ จะไม่เกิดสนิม อ่าชุดฝักบัวก็จะเป็นฝักบัวใหญ่ปรับได้ห้าระดับแรงดันน้ำนะครับ ตัวนี้ ครับผมตอนนี้ใครที่กำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ใส่บ้านหลังใหม่สวยๆนะครับ ตัวนี้ ทางโกลบอลเฮาส์สาขาอุดรธานีเราจัดโปรอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ราคาปกติที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ลดไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ใครกำลังเลือกซื้อเลือกหาเครื่องทำน้ำอุ่นสวยๆ ก็แวะมาดูมาชมได้ที่โกลบอลเฮาส์สาขาอุดรธานีนะครับ ขอบคุณครับ